แน่นะคะ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดก็มักจะประสบกับปัญหาการขาดแคลนน้ำนะคะ เพื่อการเกษตร ซึ่งในช่วงหน้าแล้งนะคะ โดยเฉพาะในพื้นที่ของทุ่งกุลาฮ้องไห้ ซึ่งก็เป็นแหล่งปลูกข้าวหอมมะลิที่สำคัญ มีพื้นที่มากกว่า 800,000 ไร่นะคะ ซึ่งทางกรมชลประทานได้มีแนวทางในการที่จะพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาภัยแล้ง สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับพี่น้องประชาชน รายละเอียดเพิ่มเติมสิเป็นจั่งใดติดตามได้จากรายงานค่ะ
ลำน้ำเสียว นับเป็นลำน้ำหลักอันสำคัญที่มีเส้นทางผ่านทุ่งกุลาร้องไห้ ซึ่งเป็นแหล่งปลูกข้าวหอมมะลิที่สำคัญของจังหวัดร้อยเอ็ด มีความยาว 245 กิโลเมตร โดย 175 กิโลเมตรอยู่ในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด จากการที่จังหวัดร้อยเอ็ดได้ประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตรในช่วงฤดูแล้ง เนื่องจากมีฝนตกลงมาน้อย และปริมาณน้ำต้นทุนที่เก็บกักจากโครงการพัฒนาแหล่งน้ำต่างๆ ยังไม่เพียงพอกับความต้องการ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ตอนล่างในเขตทุ่งกุลาร้องไห้ มีพื้นที่โดยรวมทั้งสิ้นมากกว่า 980,000 ไร่ ในพื้นที่ 5 อำเภอ เนื่องจากสภาพพื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบราบไม่มีแหล่งเก็บกักน้ำขนาดใหญ่ จากสภาพปัญหาดังกล่าว สำนักงานชลประทานที่ 6 จึงได้มีการวางแผนในการดำเนินการแนวทางการพัฒนาแหล่งน้ำเขตทุ่งกุลาร้องไห้
สิ่งที่เราดำเนินการมาเราก็พยายามที่จะพัฒนาหาแหล่งน้ำเพื่อเติมเต็มให้กับพี่น้องเกษตรกร และพี่น้องประชาชนในเขตทุ่งกุลาร้องไห้ ซึ่งในเขตทุ่งกุลาร้องไห้เนี่ยมีพื้นที่ปลูกข้าวหอมมะลิถึง 980,000 กว่าไร่นะครับ แนวทางการพัฒนาที่เราจะดำเนินการไม่ว่าจะเป็นการขุดลอกลำน้ำเสียวใหญ่ หรือลำน้ำสาขาต่างๆ เช่นลำน้ำเสียวน้อยลำน้ำเต่าก็ตามนะครับ ก็จะพัฒนาต่อไปเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรและประชาชนในเขตทุ่งกุลาร้องไห้อยู่ดีกินดีนะตามนโยบายของรัฐบาลและท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ
แนวทางในการแก้ไขปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ ได้มีแผนการพัฒนาพื้นที่อย่างเร่งด่วน ในการขุดลอกลำน้ำเสียวใหญ่ ลำเสียวน้อย ลำพับเพลา ลำเตา และลำห้วยหินลาด เพื่อเพิ่มปริมาณเก็บกักในลำน้ำธรรมชาติให้เพียงพอตลอดปี จะมีพื้นที่รับประโยชน์จำนวน 101,600 ไร่ ปริมาณเก็บกัก 17,410 ล้านลูกบาศก์เมตร
กรมชลประทานนะครับก็ได้มีการพิจารณาแนวทางที่จะพัฒนาแหล่งน้ำในเขตทุ่งกุลาร้องไห้นะครับโดยเป็นลักษณะของการเก็บกักน้ำไว้ในลำน้ำเสียวใหญ่เสียวน้อยลำเตาซึ่งเป็นลำน้ำหลักนะครับในเขตทุ่งกุลาร้องไห้ให้มีน้ำเพียงพอตลอดปี นอกจากนั้นก็จะมีการสร้างฝายในลำน้ำสาขารวมทั้งลำเสียวใหญ่ด้วยเพื่อที่จะเก็บกักน้ำเพิ่มเติม ตลอดจนก่อสร้างระบบกระจายน้ำไม่ว่าจะเป็นสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้านะครับ แล้วก็พัฒนาแก้มลิงสองฝั่งของลำน้ำเสียวใหญ่และลำน้ำสาขา
การดำเนินการขุดลอกลำน้ำเสียวใหญ่ นับได้ว่าสร้างประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมาก ทั้งการสร้างระบบนิเวศ สร้างอาชีพ มีงาน มีรายได้ มีน้ำเพียงพอต่อการใช้อุปโภคบริโภค และนำความอุดมสมบูรณ์เข้ามาสู่พื้นที่
ปีนี้น้ำมันลดลงมากเลย แต่ก่อนช่วงสะพานมองไม่เห็นดิน ปีนี้เห็นดินนะครับ ประชาชนได้ประโยชน์ เพราะว่าจะเป็นหนึ่งจะเป็นแหล่งอาหารสำหรับพี่น้องประชาชน แหล่งอาหารก็คือแหล่งปูปลานาน้ำจะแพร่พันธุ์ แล้วก็ขยายพันธุ์ไปตามไร่นาในฤดูฝนนะครับ น้ำก็จะทำประโยชน์ในการปลูกพืชผักอะไรต่างๆ ที่มีในละแวกนี้นะครับ เกี่ยวกับวัวควายอีก มีน้ำดื่ม น้ำอาบ น้ำใช้สำหรับสัตว์นะครับ วัวควายนี้ก็เป็นการออมทรัพย์ของพี่น้องประชาชน ถ้าได้ขายวัวควายก็พอที่จะส่งบุตรหลานไปเรียนหนังสืออะไรต่างๆ ขอไม่ต้องไปกู้ยืมออมสินธกสนะครับ พอจะขายแบ่งเบาภาระในส่วนนี้ได้นะครับ
จากการที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและคณะลงพื้นที่วัดกู่พระโกนา อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อติดตามแผนงานพัฒนาแหล่งน้ำในเขตทุ่งกุลาร้องไห้ โดยมีนายชูชาติรักจิต อธิบดีกรมชลประทาน พร้อมด้วยนายเดชเล็กวิชัย รองอธิบดีกรมชลประทาน นายไพฑูรย์ศรีมุก ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 6 และผู้เกี่ยวข้อง ร่วมลงพื้นที่และรายงานสรุปแผนงานพัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่ดังกล่าว นายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้กรมชลประทาน เร่งดำเนินการตามแผนพัฒนาแหล่งน้ำที่วางไว้ พร้อมทั้งวางแผนการบริหารจัดการน้ำในระยะยาว เพื่อประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชน ได้มีน้ำใช้อุปโภคบริโภค และการเกษตรอย่างยั่งยืนต่อไป อรุณเชิญทองถ่ายภาพ ธนชัยจึงเจริญ ทีมข่าว NBT ทีวีสาร รายงานจากจังหวัดร้อยเอ็ด